สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 บริหารงานโดยนายสมชาย อรุณธัญญา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 มีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 จำนวน 3 ท่าน 1. นายพานพแจ้งพลอย 2. นายธนพลนาเลา 3. นายนิติศาสตร์พรหมแสงใส โครงสร้างการบริหารงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล กลุ่มกฎหมายและคดี หน่วยตรวจสอบภายใน มีโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด 106 โรงเรียน พื้นที่ความรับผิดชอบจำนวน 6 อำเภอประกอบด้วย อำเภอมะขาม อำเภอแหลมสิงห์ อำเภอขลุง อำเภอโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาว และอำเภอเขาคิชฌกูฏ ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา 101 คน ครู 1,102 คน บุคลากรทางการศึกษา 51 คน ศึกษานิเทศ 5 คน ข้อมูลนักเรียน ระดับชั้นอนุบาล จำนวน 4,687 คน ระดับประถมศึกษา 14,647 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 2,027 คน รวมนักเรียนในสังกัดทั้งหมด 21,361 คน
สวัสดีครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่า การบริหารการจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 จะประสบผลสำเร็จได้ ต้องมีนโยบายในการดำเนินการ นโยบายในการดำเนินการของเราก็คือ สานต่อ เสริมพลัง สร้างสรรค์ เรายึดเป็นหลักในการทำงาน โดยเรามุ่งหวังให้เกิด 4D ด้วยกัน ก็คือนักเรียนดี ครูดี สถานศึกษาดี และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดี โดยมีอัตลักษณ์ของเราก็คือ จิตบริการ ประสานใจ โปร่งใส เป็นธรรม โดยเราสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษาให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปครับผม
นโยบายหลัก สานต่อ เสริมพลัง สร้างสรรค์ วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในศตวรรษที่ 21 ค่านิยมองค์กร จิตบริการ ประสานใจ โปร่งใส เป็นธรรม การพัฒนาองค์กรคุณภาพ 4D 1. นักเรียนดี มีความพอเพียง มีคุณธรรม มีความรู้ มีสุขภาพดี มีทักษะชีวิต 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาดี มีทัศนคติดี มีความรู้ดี มีทักษะการสอนดี 3. สถานศึกษาดี มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม รับผิดชอบต่อสังคม การบริการจัดการโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ 4. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดี มีจิตบริการ มีการทำงานแบบโปร่งใส มีมาตรฐานสำนักงาน